ทงเชมันฮาวสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับอีอีเหล่าซื้อเช่นเคยนะคะและวันนี้เหล่าซื้อก็จะมาสอนเรื่องหรือดูการจี้เจียหรือดูการกันนะคะว่าหรือดูการแต่ละหรือดูการภาษาจีนเราจะพูดว่าอย่างไรช่องเฉือคําแรกนะคะก็คือคําว่าหรือดูการหรือดูการภาษาจีนเราจะพูดว่าจี้เจีย จี้เจียจี้เจียแปลว่าฤดูการต่อมานะคะเป็นฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนนะคะเราสามารถพูดได้สองแบบนะคะแบบแรกนะคะก็จะพูดว่าเสียเทียนเสียเทียนเสียเทียนแปลว่าฤดูร้อน <durability> หรือเราจะพูดว่าเสียจี้ เสี่ยจีเสี่ยจีก็แปลว่าหรือดูร้อนเหมือนกันนะคะอ่าทวนมาอีกครั้งนึงนะคะหรือดูร้อนสามารถพูดได้สองแบบก็คือเสี่ยเทียนและเสี่ยจีนะคะต่อมานะคะเป็นหรือดูฝนนั่นเองหรือดูฝนนะคะเราจะพูดว่ายู่จียู่จียู่จีแปลว่า หรือดูฝนนั่นเองค่ะต่อมานะคะเป็นหรือดูใบไม้ร่วงนั่นเอง clause, เช่นเช่นเดียวกับหรือดูร้อนนะคะหรือดูใบไม้ร่วงสามารถพูดได้สองแบบนะคะแบบแรกก็คือชิวเทียนชิวเทียนชิวเทียนแปลว่าหรือดูใบไม้ร่วงและอีกแบบหนึ่งก็คือชิวจีชิวจีชิวจี ก็แปลว่าหรือดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ,ะหรือดูใบไม้ร่วงสามารถพูดได้สองแบบก็คือชิวเทียนและชิวจีนเองค่ะต่อมานะคะเป็นหรือดูใบไม้พิค่ะหรือดูใบไม้พีก็สามารถพูดได้สองแบบเหมือนกันนะคะแบบแรกก็คือชุนเทียนชุนเทียนชุนเทียนและแบบที่สองพูดว่า ชุนจีชุนจีชุนจีชุนเทียนชุนจีแปลว่าหรือดูใบไม้ผลีนั่นเองค่ะต่อมานะคะเป็นหรือดูหนาวนั่นเองหรือดูหนาวก็พูดได้สองแบบเช่นกันนะคะเราจะพูดแบบแรกว่าตรงเทียนตรงเทียนตรงเทียนหรือเราจะพูดว่าตรงจีตรงจี้ ตรงจี้ก็แปลว่าหรืดูหนาวเช่นกันนะคะอาจทบทวนให้รอบนะคะตรงเทียนแปลว่าหรือดูหนาวและตรงจี้ก็แปลว่าหรือดูหนาวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็ถึงเวลาทบทวนคำศัพท์กันแล้วนะคะอาเราซื้อมีรูปมาให้นะคะโดยเราซื้อเนี่ยจะออกเสียงให้ฟังรูปละสองครั้งนะคะแล้วให้หนักเรียนเนี่ยออกเสียงตามเราซื้อนะคะามาดูรูปแรกนะคะรูปแรกก็คือรือดูการรืดูการภาษาจีนเราจะพูดว่าจี้เจียจี้เจีย อ่ะเด็กๆลองพูดตามสิคะเฟยฉางฮ่าวค่ะเก่งมากอ่ะต่อมาเป็นรูปภาพหรือดูร้อนเองหรือดูร้อนภาษาจีนเราจะพูดว่าเสียเทียนเสียเทียนหรือเสี่ยจีเสียจีหรือดูร้อนอ่าสามารถพูดได้สองแบบเลยนะคะทั้งเสียเทียนและเสี่ยจี ต่อมาเป็นรดูฝนนะคะรดูฝนเราจะพูดว่าหยู่จี้หยู่จี้อืมดีมากค่ะรูปภาพหน้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะใบไม้ร่วงภาษาจีนเราจะพูดว่าชิวเทียนชิวเทียนหรือชิวจี้ ชิวจี้อ่าเราสามารถพูดได้ทั้งสองแบบเลยนะคะว่าชิวเทียนชิวจี้หรือดูใบไม้ร่วงอ่าเด็กๆลองพูดสิคะเฮินห้าวค่ะเก่งมากต่อมาเป็นหรือดูใบไม้ปรีนั่นเองค่ะหรือดูใบไม้พรีนะคะเราจะพูดว่าชุนเทียนชุนเทียนหรือชุนจี้ ชุนจี้หรือดูใบไ,ไม้ผลินั่นเองค่ะอ่านเด็กๆลองพูดสิคะอ่าเก่งมากอ่าและฤดูการสุดท้ายนะคะก็คือหรือดูหนาวนั่นเองฤือดูหนาวภาษาจีนเราจะพูดว่าตงเทียนตงเทียนหรือตงจี้ตงจี้อ่าสามารถพูดได้สองแบบนะคะตงเทียน งจี้อ่าเด็กๆลองพูดสิคะเฟยชางฮาวค่ะเข่งมากและก็มาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะจั่วเย่การบ้านของเราซื้อนั่นเองอ่าวันนี้การบ้านของเราซื้อให้ทำอะไร เราซื้อนะคะให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์นะคะนำคำศัพท์ไปเติมตายรูปภาพให้ถูกต้องพร้อมละป้ายสีให้สวยงามอ่านไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยจินเทียนโต๊ะเจลีปะใจเจียน